ทวนสูตรทั่วไปของวงกลมที่ต้องจำได้ก่อนเอาจริงนะเวลาเรียนกับพี่พี่ทวนสูตรบ่อยมากทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้สูตรเราก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ถูกไหมแล้วเวลาเรียนสูตรหรือจำสูตรนะครับอย่าจำแบบนกแก้วนกขุนทองนะเว้ยพยายามทำความเข้าใจนะครับ อ้าวทุกคนพี่ขอไล่สูตรที่ต้องใช้ในวงกลมทั้งหมดก่อน ตัวแรกครับ สมมตินะเพียงวัตถุของพี่เคลื่อนที่เป็นวงกลม เพียงวัตถุของพี่เคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ สมการตัวแรกที่แกต้องรู้จักก่อนเลยหนึ่ง คือคำว่า s s ตัวนี้คือระยะทางเชิงเส้น สมมติว่าวัตถุของพี่เคลื่อนที่จาก A ครับ ครบหนึ่งรอบวงกลมกลับมาที่ A เดินทางจาก A ไป A S มันคือความยาวเส้นรอบวง สูตรของมันคือเท่าไหร่ครับ2 pi r ใช่ไหมถ้าวัตถุหมุนครบหนึ่งรอบความยาวที่มันเดินได้ครับเราจะเรียกว่าความยาวของเส้นรอบวงก็คือ2 pi r ถูกไหม S คือ2 pi r ได้เลยอ่ะ step ที่2ในขณะที่มันหมุนครบหนึ่งรอบวงกลมดูนะครับมันก็จะกวาดมุมไปเรื่อยๆมันจะกวาดมุมไปเรื่อยๆถูกไหมทีนี้สมมตินะมันเดินทางจาก A มายัง B มุมที่มันกวาดไปได้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเซตา เซตาตรงนี้เขาเรียกว่าระยะทางเชิงมุม ไอตัวเซตาเนี่ยครับ มันคือมุมที่มันกวาดไปได้สมมุตินะทุกคนมันหมุนครบหนึ่งรอบ เดินทางจาก A ครบหนึ่งรอบกลับมาที่ A เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า S มันคือเส้นรอบวง2 pi r แต่ถ้ามันหมุนครบหนึ่งรอบเซตา ไม่ใช่360นะครับ อย่าเอา360มาตอบพี่นะถ้ามันหมุนครบหนึ่งรอบวงกลมเซตาของพี่จะกลายเป็น2พายเรเดียนนะครับ ไอเนี้ยหน่วยเป็นเมตรระยะทางตัวนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับ พี่เขียนหน่วยสีแดงเข้าไปแล้วกันระยะทางเนี่ยหน่วยเป็นเมตรนะครับแต่เซตาเนี่ยหน่วยเป็นเรเดียนเราไม่ใช้เซตาอยู่ในรูปขององศานะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้ s รู้เซตาแล้วตัวที่3ที่เราต้องรู้ครับ อัตราเร็วเชิงเส้น อัตราเร็วเชิงเส้นหรือ v มันก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ ใน1หน่วยเวลา ทุกคนดูนะ v ก็คือระยะทางที่มันเคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลาไอ้สูตรนี้ธรรมดามากทุกคน v เท่ากับ s ส่วน t ไง อันนี้รู้กันอยู่แล้วถูกไหมแต่ทีนี้นึกภาพตามถ้าวัตถุมันเดินทางครบ1รอบกลับมาที่เดิม เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า s มันคือเท่าไหร่ครับ2 pi r เวลาที่มันใช้เดินทางครบ1รอบกลับมาที่เดิมเราเรียกมันว่าอะไรครับเราเรียกมันว่าคาบ เพราะฉะนั้น v จะเท่ากับ s ส่วน t เท่ากับ2 pi r ส่วนคาบนะครับ เรารู้เนาะคาบคือเวลาที่มันใช้เดินทางครบ1รอบนะครับซึ่งเราก็จำได้อีกว่า1ส่วนกลับของไอ้โทษ1ส่วนคาบมันคือใครส่วนกลับของคาบมันคือความถี่เพราะฉะนั้นมันคือ2 pi rf เข้าใจนะ เข้าใจนะอ่ะแล้วหน่วยของอัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยมันคือเมตรต่อวินาที เอาจริงถ้าเราจะไปสอบ IJ วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับสูตรพวกนี้ต้องได้หมดแล้วนะเว้ยนะครับอ่ะ step มา step ถัดมาข้อที่4โอเมก้าโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุม อัตราเร็วเชิงมุมคืออะไร คือมุมที่มันกวาดไปได้ใน1หน่วยเวลา ถูกไหมมันคือเซตาส่วนทีครับคือมุมที่มันกวาดไปได้ใน1หน่วยเวลาครับ ทีนี้นึกภาพตามเหมือนเดิมถ้ามันหมุนเป็นวงกลมครบ1รอบ มุมที่มันกวาดไปได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่2พาย2พายเรเดียนนะเวลาที่มันใช้เดินทางครบ1รอบเราเรียกมันว่าอะไรครับเราเรียกมันว่าคาบเพราะฉะนั้นโอเมก้าคือ2พายส่วนคาบ2พายส่วนคาบจัดใหม่ให้อยู่ในรูปของใครครับ2พาย f แล้วถ้า v มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีโอเมก้าตัวนี้ครับจะมีหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที ทันนะจ๊ะอ้าวทีนี้ถัดมาทุกคน ตัวที่4ตัวที่4เอ้ยตัวที่5ครับ ไอ้นี้โคตรสำคัญ การที่วัตถุจะเดินทางบนวงกลมได้ถ้าไม่มีแรงตัวนี้มันจะเดินบนวงกลมไม่ได้เด็ดขาดแรงตัวนี้เรียกว่าแรงอะไรครับ แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรงที่ชี้เข้าหาจุด center ของวงกลมนะครับแรงตัวนี้เป็นแรงที่ใช้บังคับให้วัตถุมันหมุนเป็นวงกลม โดยเขาบอกว่าไอ้สมการแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยสูตรของมันคือใครครับ m v กำลังสอง ส่วนด้วย r นะครับมันคือ mv กำลังสองส่วน r แต่ถ้าไม่ชอบสูตรนี้เราสามารถเปลี่ยน v ให้อยู่ในรูปของโอเมก้า r ได้ ทุกคนดูนะ v ตัวนี้สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของโอเมก้า r ได้เอ้าพี่เนตรทำไม v ถึงสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปโอเมก้าได้โอเมก้า r ได้ครับทุกคนดู v เนี่ยกับโอเมก้าเนี่ย เราสังเกตเห็นไหมว่าหน่วยมันโคตรจะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยมันต่างกันตรงไหน v มี r ในขณะที่โอเมก้าไม่มี r เพราะฉะนั้นถ้า v มี r โอเมก้าไม่มี r เราสามารถเอา2ตัวเนี้ย มาสร้างความสัมพันธ์ได้ครับ ก็ v มี r โอเมก้าไม่มี r ถูกไหมแสดงว่าถ้าพี่เอาโอเมก้ามาคูณ r มันก็จะแปลงร่างกลายเป็น v จริงไหม ลองเอาตัวโอเมเอาตัวโอเมก้าแล้วใส่ r เข้าไปเอาโอเมก้าแล้วใส่ r เข้าไปมันเท่ากับ v จริงไหมทุกคนเพราะฉะนั้น v ก็คือผลคูณของใครครับ โอเมก้า r จริงๆจะ r เล็ก r ใหญ่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ r เล็ก r ใหญ่ก็ได้นะอ้าวเพราะฉะนั้นเรารู้ว่า v คือโอเมก้า r แล้วถ้า v คือโอเมก้า r ลองเอา v ตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นโอเมก้า r ดูครับถ้าเราเปลี่ยน v เป็นโอเมก้า r มันก็จะกลายเป็น m คูณใครเข้าไปโอเมก้า r ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วยใครครับ หารด้วย r มันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ m โอเมก้ากำลังสองคูณ r ครับ เพราะว่ามันคือโอเมก้ากำลังสองคูณ r กำลังสองแต่โดน r ตัดทิ้งตัวหนึ่งถูกไหมมันก็กลายเป็น m โอเมก้ากำลังสอง r นี่คือ FC FC คือแรงที่ใช้บังคับให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะหมุนเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ และหน่วยของ FC เนี่ย เป็นนิวตัน เข้าใจอ้าวแล้วถ้ามี FC ถัดมาที่มันต้องมีครับ คือมีตัวที่ชื่อว่า AC AC คืออะไร ทุกคนดู เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแรง มันต้องมีความเร่ง เพราะว่าแรงกับความเร่งเป็นอะไรที่มาพร้อมกันเสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแรงจะมีความเร่งโผล่ขึ้นมาเสมอครับ ถ้าเรามี FC แล้วก็ต้องมี AC ด้วยทุกคน แล้ว AC กับ FC สูตรกันคล้ายมาก สูตรมันคล้ายกันมากๆครับ แค่เอา M ออก เพราะฉะนั้น AC ตัวเนี้ยมันคือผลคูณของใครได้เลยครับ V กำลังสองส่วน R หรือคือผลคูณของใครได้เลยโอเมก้ากำลังสอง R ซึ่งไอ้เจ้า AC หรือความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง มันก็คือความเร่งกับทุกคน หน่วยก็เลยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ อันนี้จำได้นะ ทีนี้ถ้าเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง FC กับ AC เราจะพบว่า FC มันก็คือผลคูณของใครครับ M กับ AC ครับ ลองเอา M ใส่เข้าไปที่ A ลองเอา M คูณ AC เข้าไปดิ ถ้าพี่เอา M คูณ AC เข้าไปมันจะแปลงร่างกลายเป็น FC ทันทีถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือ 6 สมการพื้นฐานของเรื่องวงกลมนะครับ ก่อนจะไปสอบจำให้ได้นะ ซึ่งพี่เชื่อแหละว่าลูกศิษย์พี่ทุกคนนะครับ น่าจะจำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ขอย่อวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ วางไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่ต้องใช้ทุกคนนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ถาม อ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่า ดาวเทียมโคจรรอบโลก เป็นวงกลมที่ระยะความสูง R ห้อย E สูงจากผิวโลก จงหาระยะเวลาที่ดาวเทียมใช้ในการโคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบกำหนดว่ามวลโลกคือ ME มีขนาดมากกว่ามวลของดาวเทียมมากๆ และรัศมีนะครับ รัศมีของโลกคือ RE แล้วก็ G ใหญ่คือค่าโน้มถ่วงสากลครับ ข้อนี้คือเรื่องอะไร ข้อนี้คือเรื่องดาวเทียมโคจรรอบโลก แล้วเขาถามว่าถ้าดาวเทียมโคจรรอบโลกโดยอยู่ห่างจากผิวโลกเนี่ยครับ เท่ากับรัศมีของโลก ถูกไหม นี่ไง ดาวเทียมโคจรรอบโลกโดยอยู่ห่างจากผิวโลกเท่ากับรัศมีของโลก ถามว่าเวลาที่มันใช้เดินทางครบหนึ่งรอบเท่าไหร่ ถามหาเวลาที่ใช้เดินทางครบหนึ่งรอบ คือถามอะไรนั่นเอง ถามหาคาบ เขาอยากรู้ว่าคาบมันเท่าไหร่เว้ย อ้าว เริ่มต้นก่อน ให้เราเขียนรูปขึ้นมาก่อน นี่คือโลก แล้วมวลของโลกเนี่ยครับ คือ ME นะ แล้วพี่ก็มีดาวเทียมอยู่ดวงหนึ่งครับ โคจรรอบโลก แต่ตอนที่มันโคจรรอบโลกเนี่ย มันสูงกว่าผิวโลกเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ RE มันโคจรสูงกว่าผิวโลกเป็นระยะทางเท่ากับ RE นะครับ ทีนี้เขาถามว่าถ้ามันโคจรสูงกว่าผิวโลกเป็นระยะทาง RE เวลาที่ไอ้ดาวเทียมตรงนี้จะหมุนครบหนึ่งรอบเนี่ย เท่าไหร่ ทีนี้ทำไงดีทุกคน ไอ้โจทย์แบบนี้สิ่งแรกที่เราต้องได้ออกมาก่อนนะ เราต้องได้ออกมาก่อนว่า การที่ดาวเทียมจะโคจรรอบโลกได้ มันต้องมีแรงดึง ทุกคนดู ดาวเทียมเวลาโคจรรอบโลกมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมถูกไหมถ้ามันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแสดงว่ามันต้องมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง มันต้องมีแรงดึงไอ้ดาวเทียมให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางถูกไหมประเด็นก็คือพี่เนตรแล้วใครดึงดาวเทียมมา ถ้าเรารู้ว่าใครดึงดาวเทียมข้อนี้กระจอกเลยนะครับ ถามการที่ดาวเทียมโคจรรอบโลกได้แล้วมันไม่หลุดจากวงโคจรเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีแรงที่โลกเนี่ยครับเป็นไงเอ่ย พยายามดูดอีดาวเทียมตัวนี้ มันมีแรงที่โลกครับพยายามดูดดาวเทียมตรงนี้แล้วไอ้แรงที่โลกพยายามดูดดาวเทียมตรงนี้เราจะเรียกมันว่า แรงดึงดูดระหว่างมวล เอ้าแต่จริงๆจำได้ไหม ในขณะที่โลกดูดดาวเทียมมันก็จะมีแรงที่ดาวเทียมดูดโลกด้วยนะแต่ว่าพี่ไม่ได้สนใจแรงที่ดาวเทียมดูดโลกพี่จะสนใจเฉพาะแรงที่โลกดูดดาวเทียมถูกไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงที่โลกดูดดาวเทียมแล้วเป็นแรงชี้เข้าหาจุด center ของวงกลมนะครับ ดาวเทียมตัวนี้จะเคลื่อนที่เป็นวงกลม โจทย์ถามหาคาบของการโคจรก็เริ่มแบบนี้เลยครับหัวใจของมันนะทุกคน แรงดึงดูดระหว่างมวล จดด้วยนะครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลครับ นะครับ เท่ากับ แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ถ้ามันไม่มีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางมันจะหมุนเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ มันจะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่จุดศูนย์กลางครับ ทีนี้เอาสมการตัวนี้ทุกคนมาหาคาบของการโคจร เริ่มยังไงดีแรงดึงดูดระหว่างมวลคือแรง F อะไรครับ Fg Fg ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางแรงเข้าสู่ศูนย์กลางคือ F อะไรครับ FC ทุกคนดูนะ FG แรงดึงดูดระหว่างมวลทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางคือ FC นะครับ แล้ว แทนค่าดิไอ้เจ้าแรงดึงดูดระหว่างมวลโจทย์สูตรว่าไงครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลคือ GMM ส่วน R กำลังสองจำได้ใช่ไหม MM ต้องเป็น M ใครครับ M โลก1อัน M ดาวเทียม1อันนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะแทนด้วย M โลก M ดาวเทียมนะแล้วหารด้วยระยะห่างกำลังสอง ประเด็นคือตรงนี้คือจุดตายทุกคน ระยะห่างตอนที่มันโคจรเป็นวงกลม เอ้ยโทษระยะห่างของแรงดูดระหว่างมวลแกใช้ระยะตรงไหนทุกคน ระยะห่างนะครับ เราต้องนับตั้งแต่ผิวของไอ้โทษจุดกึ่งกลางดาวเทียมถึงจุดกึ่งกลางโลกนะนี่คือระยะห่าง นะครับ ทุกคนเข้าใจนะเวลาเราเอาวัตถุ2ชิ้นมาดูดกันแรงดึงดูดระหว่างมวลเราใช้ GMM ส่วน R กำลังสอง R ตัวนั้นต้องนับตั้งแต่จุดกึ่งกลางของวัตถุชิ้นแรกกับวัตถุชิ้นที่2นะครับ ซึ่งในที่นี้ตอบพี่หน่อยเร็วระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางมวลมันคือเท่าไหร่ ถ้าพี่ลากต่อทุกคนดูดีนะ ตัวเนี้ย มันคือรัศมีโลกด้วยจริงไหมถ้าพี่วัดจากผิวโลกจนถึงจุดกึ่งกลางมวลโลกอะครับอันนี้ก็คือรัศมีโลกเพราะฉะนั้นถ้าพี่วัดจากจุดกึ่งกลางดาวเทียมถึงจุดกึ่งกลางโลกแสดงว่า ดาวเทียมกับจุดกึ่งกลางโลกอยู่ห่างกันเท่าไหร่ครับ2เท่าของ RE จริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาพี่หารครับพี่ต้องหารด้วย 2 RE เข้าไป ระยะห่างต้องวัดจากจุด center ถึงจุด center นะ แต่แกอย่าลืมว่ามันคือ GMM ส่วน R กำลังสอง 2RE ตัวนี้ก็ต้องยกกำลังสองด้วยครับ ไปเท่ากับ FC FC คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เอาสูตรไหนเข้ามาใช้ FC มันมีได้หลายแบบทุกคน จะใช้ MV กำลังสองส่วน R หรือโอเมก้ากำลังสอง R ดีครับ ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะ อ้าว แต่ข้อนี้พี่ขอใช้ M V กำลังสองส่วน R แล้วกัน เฮ้ย แต่ระวังอีก เวลาแทนค่า ระวังนะ อันนี้คือจุดตายอีกนะครับ M คือ M ใคร หลายคนท่องอย่างเดียว M V กำลังสองส่วน R แต่ไม่เคยรู้เลยว่า M ใคร M โลกหรือ M ดาวเทียมทุกคน บางคนบอกว่าพี่เนตรจริงๆ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่ามันมี 2M ไง ก็ต้องเป็น M โลกอัน M ดาวเทียมอันอยู่แล้ว แต่พอเป็น FG อย่างงานงอกพี่เนตรเพราะว่าผม มั่วไม่ได้แล้วไง ผมจะแทนโลกหรือแทนดาวเทียมเดียจำได้ง่ายทุกคน FC คือแรงที่ทำให้วัตถุหมุนเป็นวงกลม ใครหมุนเป็นวงกลมใช้มวลตัวนั้น ซึ่งในที่นี้ใครหมุนเป็นวงกลมครับ ดาวเทียม เพราะฉะนั้นถ้าดาวเทียมหมุนเป็นวงกลม ตัวนี้แทนด้วยใครก็ไปครับ มวลดาวเทียมนะ แกก็แทนด้วยมวลดาวเทียมกำลังสองหารด้วยรัศมีนะครับ ใครหมุนเป็นวงกลมใช้มวลตัวนั้นนะ ประเด็นอีกไอ้นี่จุดตายอีก รัศมีละพี่เนตรใช้เท่าไหร่ รัศมีก็เหมือนกันครับ แกก็ต้องนับตั้งแต่จุดกึ่งกลางวงกลมถึงยังตำแหน่งที่ดาวเทียมมันอยู่ถูกไหม เวลามันหมุนเป็นวงกลมมันหมุนแบบนี้ฟึบแบบนี้ถูกไหมคำถามจุดกึ่งกลางดาวเทียมมันอยู่ตรงไหนอะ มันก็อยู่ตรงนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นแกก็ต้องรับระยะจากจุด center ไปยังจุดที่มันหมุนครับ นี่คือรัศมีวงกลมเว้ย ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ครับ 2RE เพราะฉะนั้นเวลาพี่แทนค่า พี่ก็แทนตรงนี้ด้วย 2RE เข้าไปนะครับ ถูกไหม mv กำลังสองส่วน r แต่ r ของมันคือ 2RE นะครับ ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ พี่ขอเขียนดีๆดีกว่า เดี๋ยว อ่านไม่รู้เรื่องแป๊บนึงนะครับ อ่ะ นี่คือรัศมีโคจรมันจะเป็นแบบนี้ ฟึบ ถูกไหม อ่ะทุกคนทันนะครับ เข้าใจนะ อ้าว ทีนี้แล้วไงอะแล้วคาบยังไม่ออกมาเลย ถ้าคาบยังไม่ออก ทำยังไงดีอะทำให้มันออกมาเลย ทำยังไงอะอ้าว พี่ไปต่อนะ ทุกคนดู จากสมการตัวนี้ครับ พี่ขอเปลี่ยนรูปอีกนิดนึง โอ้ ขอโทษ ขอโทษ พี่ขอเปลี่ยนรูปอีกนิดนึงนะครับ พี่ก็เปลี่ยนแบบนี้ได้ไหม โอ้ แป๊บนึงนะครับ M ดาวเทียมพี่วางไว้เหมือนเดิม แป๊บนึงนะครับ อ่ะ M ดาวเทียมพี่วางไว้เหมือนเดิมนะ หารด้วย 2 เท่าของรัศมีโลกวางไว้เหมือนเดิม แต่ทีนี้มันต้องคูณกับ v กำลังสอง แต่ทีนี้จำได้ใช่ไหมว่า v ของเราคือใครทุกคน เรามี v แต่เราอยากได้คาบ ย้อนกลับไปดูดิว่าสูตร v กับคาบมันสัมพันธ์ยังไง v มันคือ2 พาย r ส่วนคาบถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันคือ2 พาย r ส่วนคาบ ตรงนี้พี่ก็ขอแทนด้วย2 พาย r แต่เหมือนเดิมนะ r ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 2RE ถูกไหม ทั้งหมด อ่ะ2พาย r ส่วนคาบ พี่ก็ติดเอาไว้ ตรงนี้เป็นคาบ แต่อย่าลืมว่า v มันถูกยกอะไรครับ ถูกยกกำลังสอง แสดงว่าทั้งก้อนนี้ถูกยกกำลังสองนะ ไม่งงนะครับ ทั้งก้อนตรงนี้ถูกยกกำลังสองนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่อยากได้คาบอ้าวทุกคนมาจัดการให้สมการมันสวยขึ้น จับก้อนนี้มาควบก้อนนี้นะ ก้อนนี้มันแค่เป็น intermediate เป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลาง เราเปลี่ยนจาก v กำลังสองให้กลายมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราได้เราจะได้อะไรออกมา GM โลก M เทียมถูกไหม ไปส่วนด้วยใครครับ 4R โลกกำลังสอง ฝั่งขวามือก็กลายเป็นใครครับ M เทียมส่วนด้วยใครครับ 2RE แล้วค่อยไปคูณกับใครครับ 4 พายกำลังสอง 4RE กำลังสองไปหารด้วยใครเอ่ย คาบกำลังสองเข้าใจนะจ๊ะ เฮ้ย อย่าลืมยกกำลังสองเข้าไปนะเว้ย อย่าลืมยกกำลังสองเข้าไปนะครับ ทีนี้อะไรที่ตัดได้ก็ตัดก่อน ใครตัดได้พี่เนตร M ดาวเทียม M ดาวเทียมตัดได้ ใครตัดได้อีกพี่ตัดแบบนี้ได้ไหม RE กับ RE พี่ตัดทิ้งตัวหนึ่งนะ2กับ4พี่ตัดเหลือ2นะ คนไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่จัดรูปใหม่พี่อยากได้คาบถูกไหมล่ะ คาบกำลังสองของพี่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่4พายกำลังสองติดไว้ แล้วตอนนี้มี2กับมี RE ถูกไหม พี่เอา 4RE กำลังสองย้ายขึ้นมาคูณได้ไหม เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น4พายกำลังสอง8คูณ RE กำลังสามไม่งงนะครับ พี่เอา4พายกำลังสองย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้ พอมาเอามาคูณกับ2พาย 2RE ก็เลยออกมากลายเป็น 8RE กำลังสองแต่ข้างหน้ามี4พายกำลังสองค้างไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วไปหารด้วยใครเอ่ย GM โลก อ่ะหารด้วย GM โลก ประเด็นคาบหาไง ก็ใส่ root เข้าไปไหม ถ้าเราอยากได้คาบเราก็ใส่ square root เข้าไปครับอ่ะพอเราใส่ square root เข้าไปออกมากลายเป็นเท่าไหร่ จะกลายเป็น4พายกำลังสอง 8 RE กำลังสามหารด้วยใครเข้าไปครับ G M โลก ทีนี้เนี่ยคือคำตอบที่ถูกทุกคน แต่มันยังไม่สวย เราลองแอบไปเหลือบมอง choice ดิว่า เฮ้ย เวลา choice อยากได้คำตอบเขาอยากได้อยู่ในรูปไหนครับ มันอยากได้ในรูป2พาย คูณ something ยกกำลัง1ส่วน2ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ทำแบบนี้ได้ไหมทุกคน ทุกคนดูนะ ตรงนี้มันคือ4พายกำลังสองอ่ะทุกคนดู ก้อนนี้มันคือ4พายกำลังสอง4พายกำลังสองอยู่ใน square root พี่ดึงออกมาให้เป็น2พาย แล้วส่วนไอ้ 8RE กำลัง3หาร GME เนี่ย พี่ขอวงเล็บรับแทนแบบนี้ได้ไหมมันคือ 8RE กำลัง3ส่วนด้วยใครครับ G คูณ M โลก แล้วมันติดรูทแต่พี่ขอเป็นเครื่องหมายรูทเป็น ยกกำลัง1ส่วน2เพราะฉะนั้นเอาตอบพี่หน่อยเร็ว คาบของการโคจรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มันคือ2พายคูณกับ 8RE กำลัง3หาร GM โลกทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2ถูกไหม ข้อที่ถูกคือข้อไหนเอ่ย มีไหมมีไหมมีไหม โอ้ พี่เนตรผิดตรงไหนเนี่ย พี่เนตรผิดตรงไหนอ่ะ แป๊บนึงนะครับGMM ส่วน R กำลังสองแป๊บหนึ่งนะครับ MV กำลังสองส่วน R เอ๊ะพี่ผิดตรงไหนนะ อ๋อไม่ได้ผิดทุกคน โอ้โหเรากระจายเนียนเกิน โอ้เสียเวลามากอ้าวคือ8ของพี่อ่ะมันคือ 8RE กำลัง3ทุกคนดูแต่ในช้อยเนี่ยมันคือ2วงเล็บ มันคือวงเล็บถูกไหมมันคือวงเล็บของ 2RE กำลัง3ซึ่งถ้ามันกระจายออกมาตรงนี้มันก็คือใครเหมือนกันครับ 8RE กำลัง3หารด้วย GM โลกแล้วทั้งหมดไปยกอะไรครับยกกำลัง1ส่วน2เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้ผิดทุกคนถูกแล้วครับแค่ว่าของเราอะเรากระจายละเอียด เรากระจายละเอียดไปนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อไหนครับ ข้อนี้แหละ ข้อ1ไม่งงนะทุกคนไอ้ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับแกลองเอา 2RE ทั้งหมดมายกกำลัง3ดูดิ 2RE ทั้งหมดยกกำลัง3 2กำลัง3ก็คือ8ถูกไหมมันก็กลายเป็น 8RE กำลัง3ผ่าน GM โลกนะครับเพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ1นะครับ โอ้โหเกือบเสียฟอร์มอ่ะได้นะเพราะฉะนั้นง่ายๆทุกคนมันเริ่มจากตรงไหน แรงดึงดูดระหว่างมวลทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่จุดศูนย์กลาง แต่ที่มันจะผิดเลย ให้ระวังนะครับระยะห่างตัว R มันต้องนับตั้งแต่กึ่งกลางดาวเทียมยันจุดกึ่งกลางโลกนะครับเพราะฉะนั้นระยะห่างเวลาเราใช้อะต้องใช้เป็นระยะตรงนี้นะ เนี่ยมันคือ 2R โลกนะครับมันคือ 2R โลกเข้าใจนะอ้าวเพราะฉะนั้นไม่ได้ยากนะครับผ่าน นี่คือข้อ3ของปี66ใครมีอะไรงงไหมถามได้นะครับ